สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ สู่ ช่องเกจิดังแห่งสยาม สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้ช่องเกจิดังแห่งสยามได้นำเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นตำนาน ที่เล่าขานว่าเป็นการจัดสร้างพระเครื่องที่สุดหลอนที่สุดในประเทศไทย วันนี้ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการจัดสร้างวัตถุมงคล ที่เรียกว่า มวลสารนั้นไม่ธรรมดา คือ พระผงกระดูกผีวัดโพธิ์ พระผงกระดูกผีวัดโพธิ์เป็นพระเครื่อง ที่สร้างจากมวลสารที่ไม่เหมือนพระเครื่องทั่วไป พระเครื่องชนิดนี้เขาใช้ผงขี้เถ้ากระดูกผี ของคนที่ตายไปแล้วมาจัดสร้าง ฉะนั้น พระผงกระดูกผี จึงย่อมมีอิทธิฤทธิ์ที่แตกต่างไปจากพระเครื่องธรรมดาทั่วไปเป็นแน่ พระผงกระดูกผีที่ขึ้นชื่อว่ามีผู้คนรู้จัก มากก็ไม่มีที่ไหนที่จะโด่งดังไปมากกว่าพระผงกระดูกผีวัดโพท่าเตียน ผู้สร้างคือพระอาจารย์หนูพื้นเพเดิมเป็นคนชาวจังหวัดสุรินทร์ เชื้อสายของท่าน เป็นสายของทางด้านเขมร เป็นพระเกจิที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านไสยศาสตร์หรือไสยเวทเป็นอันมาก มูลเหตุการสร้างพระผงกระดูกผีวัดโพนั้น เนื่องจากปีพุทธศักราช 2484 ได้เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ขึ้นมาบวกกับสงครามอินโดจีน โดยเฉพาะสงครามโลกครั้งที่สองนั้น ที่ไทยต้องเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะ และทหารญี่ปุ่น ได้เข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศไทยหลายแห่ง ฝ่ายสัมพันธมิตรจึงได้ส่งเครื่องบินเข้ามาทิ้งระเบิดตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศไทย และหลายจุด ก็เป็นการตัดกำลังของฝ่ายอักษะ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร สภาพทั่วไปของบ้านเมืองเต็มไปด้วยซากปรักหักพังของทั้งการทิ้งระเบิด ของฝ่ายสัมพันธมิตร ประชาชนตกอยู่ในความหวาดกลัวและการสูญเสีย บรรดาพระเกจิต่างๆจึงพากันสร้างวัตถุมงคลแจกจ่าย เพื่อเป็นการปลอบขวัญและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ทหารประชาชนกันมาก พระเกจิบางท่าน ไม่เคยสร้างวัตถุมงคลแต่เมื่อสภาพบ้านเมืองเป็นเช่นนั้น จึงไม่มีวิธีอะไรที่จะช่วยจึงต้องสร้างวัตถุมงคลออกแจกจ่ายเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พระอาจารย์หนูก็เช่นกันจากที่ท่านเป็นพระที่ชอบเก็บตัวเงียบๆทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์หรือไสยเวทตามลำพัง ไม่ชอบยุ่งสุงสิงกับใครแม้แต่พระสงฆ์ด้วยกัน แต่เมื่อเกิดสภาวะสงครามขึ้นนั้น ท่านจึงได้คิดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมา เพื่อแจกจ่ายให้กับทหารและชาวบ้านเพื่อนำไปบูชาคุ้มครองและนี่คือสาเหตุของการเกิดพระผงกระดูกผีวัดโพธิ์ ที่ขึ้นชื่อด้านอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์อย่างมากมาย เมื่อสิ้นสุดสงครามแล้วแต่เรื่องราวปาฏิหาริย์ของพระเครื่องตระกูลนี้ยังเป็นที่เล่าขานกันอยู่เสมอ เพราะการที่มีเชื้อสายทางด้านมอญหรือเขมรนั้น อาคมของพระอาจารย์หนู เป็นอาคมที่เรียกว่า สุดยอดแห่งพิธีกรรมจะเน้นไปในทางลัทธิของศาสนาพราหมณ์และขอมโบราณเป็นหลัก ท่านจึงสร้างพระเครื่องที่ยึดเอาคติพิธีกรรมมาจากสายนี้ พระเครื่องของท่านแทนที่จะสร้างจากผงวิเศษหรือโลหะแบบพระทั่วไป ท่านกลับสร้างด้วยวัตถุอาถรรพ์จำนวนผงกระดูกผี โดยท่านได้เอาผงกระดูกผีที่เก็บรวบรวมมาแล้วยังมีมวลสารอีกชนิดหนึ่ง ที่คอยสร้างเรื่องราวปาฏิหาริย์อัศจรรย์ให้กับพระเครื่องรุ่นนี้อย่างมากนั่นก็คือว่านโพง ว่านโพง ที่ชาวบ้านแถบอีสานเรียกกันว่าว่านกระสือ หรือว่านผีปอบ ซึ่งเกิดขึ้นมาตามป่าทึบทางภาคอีสาน โดยเฉพาะชายแดนที่ติดกับเขมรจะพบบ่อยๆว่านนี้คนสมัยก่อนจะเชื่อกันว่ามีวิญญาณร้ายสิงอยู่ ว่านชนิดนี้ชอบกินเลือดสดๆและเนื้อสัตว์เป็นอาหาร พระอาจารย์หนู มีไสยเวท สมัยที่ท่านเป็นคารวาสชอบนำว่านชนิดนี้มาเลี้ยงไว้ เพื่อใช้ทำงานต่างๆผู้ที่จะเลี้ยงว่านชนิดนี้ จะต้องเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมเก่งกล้าในระดับขั้นสูงเลยทีเดียว จึงจะสามารถสะกดเหล่าดวงวิญญาณที่สิงอยู่ในว่าน ให้อยู่ภายใต้คำสั่งได้ หากมิฉะนั้นดวงวิญญาณเหล่านั้นที่อยู่ในว่านโพง ก็จะทำร้ายและกินผู้เลี้ยงเป็นอาหารแทนนั่นเอง พระอาจารย์หนูท่านนำวัตถุอาถรรพ์เหล่านี้มาบดละเอียดคลุกเคล้าจนเป็นเนื้อเดียวกัน และนำมากดพิมพ์ ท่านได้สะกดดวงวิญญาณเหล่านั้น และซึ่งทุกขั้นตอนตั้งแต่การผสม การบด การตำและการกดพิมพ์ท่านได้กระทำแต่เพียงผู้เดียวเพราะจะต้องบริกรรมคาถาตลอดเวลาที่กระทำเมื่อแรกที่นำออกมาแจกจ่ายไม่ค่อยมีใครอยากมารับเพราะหวั่นกลัวในมวลสาร จะมีก็เฉพาะแต่ลูกศิษย์เท่านั้นที่กล้าไปรับ ก็พวกเด็กวัดกับพวกชาวบ้านในระแวกวัดโพนั่นแหละ ที่มารับกันไปเพราะเห็นว่าได้พระฟรี ผ่านไปไม่นานนักพระชนิดนี้ได้ก่อเกิดปาฏิหาริย์ด้านคุ้มครองอย่างแปลกประหลาด การทิ้งระเบิด ทำให้ชาวบ้าน ปากต่อปากกันว่าพระเครื่องรุ่นนี้สามารถหลบระเบิดได้ เมื่อมีผู้คนทราบข่าว จึงแห่แหนกันมาที่วัดโพ เพื่อมาขอพระ และข่าวนี้ มาโดยไม่หวาดกลัวเหมือนคราวก่อน เมื่อพระกระดูกผี มีไม่เพียงพอ พระอาจารย์หนูจึงได้ จัดสร้างขึ้นมาอีกรอบ โดยได้รวบรวมมวลสารขึ้นมา เมื่อกดพิมพ์เสร็จ ก็ปลุกเสกกันเลยแล้วแจกจ่ายแก่ชาวบ้านทั้งที่พระยังหมาดหมาดแห้งไม่สนิท เรียกว่าแจกด่วนกันเลยทีเดียว เรื่องอภินิหาร พระผงกระดูกผีมีเล่าต่อกันมาตลอดเวลาและมีความแปลกประหลาดด้านคุ้มครองอย่างมากใคร หรือเดินทางในที่เปลี่ยวทั้งกลางวันและกลางคืน พื้นที่อันตราย แล้วพกพระผงกระดูกผีเชื่อกันว่าจะแคล้วคลาด รอดพ้นอันตรายต่างๆทั้งรถคว่ำรถชนคนปองร้าย บางครั้ง อาจทำให้เห็นเป็นคนอื่นหรือว่ากันมากันหลายคนแล้ว ว่า ทำให้ศัตรูที่เราไม่ถูกกันหรือเรียกว่าไม่ประสงค์ที่จะต้องเจอกัน เกิด งะจังงัง ไม่สามารถประทุษร้ายเราได้ บางคนถูกจ่อยิงในระยะจ่อจ่อลูกปืนก็วิ่งอ้อมตัวไปเสียหมดไม่ถูกร่างกายเลย แต่สำหรับ ผู้ประกอบอาชีพค้าขายหรือติดต่อธุรกิจ มักบอกกันว่าพกพระผงกระดูกผีวัดโพแล้วมีแม่ค้าบางรายบอกว่า เมื่อบูชาพระผงกระดูกผีนี้แล้วปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ผิดถนัดกับรายอื่นๆที่ขายไม่ได้ ขึ้นอยู่กับคำบอกเล่า ที่ผู้ได้รับครอบครองต้องการขออะไร ให้ตั้งจิตอธิษฐานและขอดวงวิญญาณที่อยู่ในพระผงกระดูกผีที่ได้ครอบครอง ในปัจจุบัน คนที่บูชาห้อยพระผงกระดูกผี ล้วนแล้วประสบความสำเร็จในด้านการงานกิจการการค้าเจริญก้าวหน้า พระผงกระดูกผีวัดโพนั้น จึงเป็นที่เสาะแสวงหาของผู้คนและมีราคาแพง ผู้เฒ่าเล่าว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2484 ประเทศไทยอยู่ในสภาวะข้าวยากหมากแพง มีผู้คนอยู่ในภาวะหวาดกลัว ต้องขอบพระคุณพระอาจารย์หนูมากๆเมื่อในสมัยนั้นท่านได้สร้างพระผงกระดูกผีไว้ แต่เชื่อกันไหมครับ มีคนถามว่า หากไฉนทำไม ถึงต้องให้พระอาจารย์หนูสร้างพระออกมา เป็นคำถามที่แม้แต่กระผมนั้น ก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้และเก็บข้อมูลมาว่า ในสมัยนั้น การสร้างพระเครื่องของแต่ละวัด ออกมาไม่เหมือนกัน แต่วัดโพเป็นวัดที่ให้การช่วยเหลือประชาชนในการรักษา แต่ชาวบ้านกลับอยากได้ พระไว้คุ้มครอง ท่านเจ้าอาวาสท่านได้เล็งเห็นแล้วว่ามีพระลูกวัดอยู่หนึ่ง ที่ยังพอว่างจากการรักษาโรค และเชื่อกันว่า ผู้ที่สำเร็จขั้นสูงระดับท่านเจ้าอาวาส สามารถมองเห็นว่า พระอาจารย์หนูนั้น ท่านสามารถสร้างพระเครื่องได้ จึงได้ดำริให้พระอาจารย์หนูได้จัดสร้างพระผงกระดูกผี แต่ท่านเจ้าอาวาสท่านไม่ได้เป็นคนกำหนดว่าต้องสร้างพระผงกระดูกผีแต่เนื่องจากว่าเป็นความชำนาญ และเป็นอาจารย์หนูท่านตั้งใจ ว่าจะใช้มวลสารแบบนี้รูปแบบนี้ออกมา จึงได้เกิดเป็นพระผงกระดูกผีวัดโพ ต้องเข้าใจในจุดนี้กันก่อนนะครับ พระผงกระดูกผีนั้น หากหลายๆท่านคิดว่าจะนำไปพกติดตัว เพื่อจะทำในสิ่งที่ไม่ดี เพื่อจะไปหลอกลวงท่านอื่น ทางกระผมขอแนะนำว่าพระผงกระดูกผีนั้น มาจากการพลีมวลสารจากกระดูกของผู้ที่เสียชีวิต ในขณะเกิดสงครามโลก แล้วนำมาพลีด้วยผงอิทธิเจผงปัทมัง และพระอาจารย์หนูท่านได้เสกคาถากำกับ ว่าให้ภูตผีที่อยู่ในพระผงกระดูกนี้ ได้ออกมากระทำความดีเพื่อจะได้ไปเกิดใหม่นั่นเอง ฉะนั้นหากใครนำพระผงกระดูกผีนี้ไปใช้ในทางที่ผิด กระผมมั่นใจได้ว่าขอให้ท่านโปรดระวังตัวไว้ พระผงกระดูกผีไม่เหมาะเป็นอย่างยิ่งกับใครที่ทำงานในด้านของการ ขับรถโดยสารเป็นอย่างมาก เหตุเพราะ พระผงกระดูกผีจะมีภูตผีหรือเทวดาที่ติดตามตัวท่านทำให้ผู้คนที่อยากจะใช้บริการของท่าน เห็นว่ามีใครนั่งเต็มในรถโดยสารของท่านแล้วก็อาจจะไม่เรียกจึงไม่แนะนำว่าให้ท่าน นั้นพกพระผงกระดูกผี แต่เป็นข้อยกเว้น ว่าพระผงกระดูกผีนั้นหลายๆท่านนิยมนำห้อยแล้วเสี่ยงโชคถือว่าหากท่านตั้งใจขอเทวดาหรือภูตผีในพระผงกระดูกผีนั้น สำเร็จแล้วท่านควรไปทำบุญให้ท่าน ซ้ำร้ายกว่านั้นหากใครนำพระผงกระดูกผีนี้ ทุบทำลาย ก็ต้องระวังตัวให้ดี และขอให้ว่าเหตุการณ์เรื่องพระผงกระดูกผีที่นำออกมาเป็นข่าวตอนนี้ ในการทุบและทำลายเพื่อไปเสริมฮวงจุ้ย ในการสร้างบ้าน ผมในนามผู้ที่ศึกษา ในเรื่องของพระผงกระดูกผีวัดโพนั้นขอออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวว่าไม่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับ ด้วยบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จะปกปักรักษาท่านให้มีโชคมีลาภร่ำรวยสืบต่อไปดังคนโบราณได้กล่าวไว้ วันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆชาวช่องเกจิดังแห่งสยามฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปขอบคุณครับ